ใกล้ปีใหม่แล้ว หลายคนอาจจะกำลัง plan เที่ยวปีใหม่ แต่ก็อย่าลืมใช้ช่วงเวลานี้ประเมินการทำงานที่ผ่านมาด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรสำเร็จบ้าง หรือว่าควรปรับปรุงในจุดไหน แล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่ในปีหน้าได้ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มี 6 ขั้นตอนนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประเมินตัวเองได้อย่างมีระบบ แล้วก็นำไปตั้งเป้าหมายที่ตรงกับตัวคุณมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับฝนในรายการ CareerTalk Tips การทำงานเจ๋งๆ หรือเทรนด์เรื่องงานที่กำลังมา CareerTalk Podcast จะมาพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับงานให้คุณฟัง พอจะถึงวันหยุดยาวปีใหม่ หลายคนอาจจะกำลัง plan ปาร์ตี้ปลายปี แต่จะมีสักกี่คนคะที่ใช้ช่วงเวลานี้คิดทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในรอบปี เพื่อวางแผนและก็ตั้งเป้าหมายสำหรับปีหน้า โดยเฉพาะเรื่องงานค่ะ ซึ่งการตั้งเป้าหมายที่ดีเนี่ยเราจะต้องรู้จักตัวเองให้ดีที่สุดก่อนค่ะ การประเมินเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้รู้จักศักยภาพของตัวเอง โดยเฉพาะการประเมินในช่วงปลายปีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเวลาที่จะได้ทบทวนผลงานตลอดปีที่ผ่านมาว่าเป็นยังไง และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งสำคัญในการตั้งเป้าหมายของปีใหม่ ดังนั้นมาฟัง 6 ขั้นตอนดีกว่าค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประเมินตัวเองได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็นำไปตั้งเป้าหมายได้ตรงกับตัวคุณ ขั้นตอนแรกคือบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาค่ะ ลองคิดแล้วก็มองย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมานะคะ ว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ทั้งเรื่องที่เราประสบความสำเร็จ ได้รับคำชม หรือว่าข้อผิดพลาดที่เรารู้สึกว่าผิดหวังในตัวเอง เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ อาจจะจดอยู่ในสมุดบันทึกส่วนตัวหรือว่าโซเชียลมีเดียก็ได้ มันเนี่ยจะช่วยทำให้เราเห็นภาพต่างๆในแต่ละช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ ได้ชัดเจนมากขึ้น ขั้นตอนที่2ก็คือประเมินตัวเองอย่างเป็นกลางค่ะนำบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มาประเมินผลโดยต้องพยายามซื่อสัตย์และก็เป็นกลางกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ การประเมินเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือประเมินให้ความเห็นกับตัวเอง เช่น ควรจะแสดงความเห็นในห้องประชุมมากขึ้นไหม ต้องออกไปพบลูกค้าให้บ่อยกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าควรแก้ปัญหาให้เร็วขึ้น และประเมินทักษะโดยให้คะแนนเป็นตัวเลขค่ะ เขียนทักษะเป็นข้อๆ เช่น การสื่อสาร การขาย หรือว่าการแก้ปัญหา แล้วก็ให้คะแนนโดยที่เลข1เนี่ยอาจจะหมายถึงต้องพัฒนาอย่างจริงจัง และเลข5เนี่ยจะหมายถึงทำได้ดีมากค่ะ ขั้นตอนที่3ก็คือดูว่าผลประเมินเนี่ยตรงกับผลงานไหม ก็คือลองเอาผลการประเมินเนี่ยมาเปรียบเทียบกับผลงานที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาค่ะ เช่นจำนวนรายรับที่เพิ่มขึ้น จำนวนต้นทุนที่ลดลง หรือว่าจำนวนลูกค้าที่มากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะแสดงให้เห็นว่าคะแนนที่เราประเมินตัวเองนั้นน่ะตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นไหม รวมถึงยังทำให้เราเนี่ยค่ะได้เห็นเลขค่าสถิติที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ซึ่งแสดงให้เราได้รู้ว่าเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากน้อยแค่ไหน ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็ลองมาดูว่าผลงานเนี่ยตรงเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหม ก็คือนำเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เมื่อต้นปีอะค่ะ มาเปรียบเทียบกับผลงานที่เกิดขึ้นตลอดปี ว่ามีเป้าหมายไหนเนี่ยที่เราทำสำเร็จ หรือว่ามีเป้าหมายไหนเนี่ยที่มันล้มเหลว ซึ่งในเป้าหมายที่ล้มเหลวนะคะ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูด้วยว่าทำไมมันถึงล้มเหลว เพราะบางครั้งเนี่ยแน่นอนว่าเป้าหมายมันไม่มีสำเร็จทุกอย่างหรอกเพราะว่าบางทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบจนทำให้ต้องตัดสินใจละทิ้งเป้าหมายนั้นไปค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะก็คือการสอบถามคนใกล้ตัวนั่นเองค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะประเมินตัวเองแบบหลงตัวเองค่ะ หรือว่าอาจจะประเมินตัวเองต่ำเกินไปก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะต้องลองพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้านะคะ เกี่ยวกับผลการทำงานของเรา ว่าพวกเขาเนี่ยมีแนวคิดหรือว่ามีคำแนะนำยังไงบ้างพยายามฟังนะคะ แล้วก็นำมาประเมินตัวเองอีกครั้งค่ะว่ามันตรงกับเราหรือเปล่า และขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องทำก็คือวางแผนและก็ตั้งเป้าหมายในปีหน้าค่ะ เริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองอะค่ะว่าเราจะปรับปรุงจุดด้อยยังไง มีวิธีไหนที่จะช่วยพัฒนาจุดแข็งได้ เมื่อกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนได้แล้วเนี่ย เวลาที่เราขยับเข้าใกล้เป้าหมายนะคะ ให้จดบันทึกเอาไว้เลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เหตุการณ์สำคัญต่างๆเมื่อถึงสิ้นปีเนี่ยจะได้นำมาประเมินได้อย่างชัดเจนค่ะว่าสิ่งไหนเป็นตัวแปรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จหรือว่าสิ่งไหนเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้ค่ะ แทนที่จะเอาเวลาไปคิดแต่เรื่องวางแผนเที่ยวปีใหม่ลองหาเวลาสักนิดกลับมาทบทวนตัวเองค่ะว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นยังไงแล้วก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยตั้งเป้าหมายใหม่ในปีหน้าเพราะว่าเราเชื่อค่ะว่าการตั้งเป้าหมายที่ดีในปีใหม่เนี่ยจะช่วยให้ชีวิตทั้งปีของเรามีแต่ความสุขและก็พบเจอแต่รอยยิ้มตลอดปีค่ะ